เรามาดูภาพวงจรกระแสจิตไปพร้อมๆกันเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลับรสกายสัมผัสใจคิดนึกอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเมื่อไม่ได้ดูจิตกระแสก็จะวิ่งไปเก็บที่สมองเล็กไปเก็บที่สมองใหญ่ทำให้เกิดความเครียดความกังวลเป็นไมเกรนปวดหัวนอนไม่หลับ และเป็นโรคหัวใจและกระแสต่างๆที่มาครอบงำจิตหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ทำให้จิตหลุดพ้นไปไม่ได้เมื่อเราดูจิตเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆสังเกตความรู้สึกที่กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปีไปเรื่อยๆกระแสจะทะลุไปทางด้านหลังผ่านไปที่ไททอยสมองเล็กและสมองใหญ่ กระแสวิญ,ญญาณที่ถูกฟอกแล้วจะออกบริเวณหัวคิว้วซึ่งเป็นทางออกของกระแสวิญญาณดังนั้นเมื่อเราได้ดูจิตเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆไปทุกขณะความคิดความเครียดความกังวลก็จะดับไปสมองก็จะปลอดโปร่งจิตก็จะผ่องใสปัญญาก็เกิดขึ้นที่สุดคนเราก็ต้องแก่เจ็บตายต้องพลัดพรากจากของรัก พระองค์ทรงเห็นดังนั้นจึงออกไปหาทางที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายได้ทรงคนพบต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวงนั่นคืออวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่และจิตที่ถูกอวิชชาครอบงำย่อมเกิดตัณหาคือความดิ้นรนทยานอยากมีความยึดมั่นจิตจึงผูกพันอยู่ในภพเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้น เป็นทุกข์ที่ไม่มีวันจบดังนั้นการดับทุกข์ต้องปล่อยวางอวิชชาและตัณหาซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวงจิตก็จะหลุดพ้นเป็นอิสระเพราะไม่ยึดมั่นจากนั้นพระองค์จึงเข้าสู่วิธีการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์โดยการตามรักษาจิตไปทุกขณะนี่เรียกว่าจิตที่อยู่บนเส้นทางของอริยมรรคมีองค์แปด โดยมีความเห็นถูกต้องความคิดคำพูดการกระทาอาชีพความเพียรสติสมาธิจะดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้องจักสุขคือความเห็นที่ถูกต้องได้เกิดขึ้นแล้วญาณคือความรู้ปัญญาคือความที่รู้ชัดเจนวิชาคือความรู้แจ้งอย่างหมดข้อสงสัย แสงสว่างคือความสว่างสวยัยได้เกิดขึ้นอวิชชาก็ดับทุก์ดับจิตก็หลุดพน้นเพราะไม่ยึดมั่นเป็นอิสระจากความคิดทั้งปวงพระองค์จึงได้นามว่าพระอาหารหันต์ตัสมมาสัมพุทธเจา้าเป็นผู้ตัดสลูชอบได้โดยพระองค์เองดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์ได้ตัดสลูแล้ว จึงได้เผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธองค์คือศีลสมาธิและปัญญาโดยมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นและธรรมจักรของพระพุทธองค์ก็ได้หมุนไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทุกคนจะเป็นคนที่เก่งคือมีทุกข์แล้วดับทุกได้แก้ปัญหาชีวิตได้และคนดีมีศีลธรรมจะกลับมาอีกครั้งในกึ่งพุทธกาลทุกคน จะพบความสุขที่แท้จริงตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ธรรมจักรก็จะหมุนไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่มหาชนเป็นอันมากจากในการก่อนสู่การปัจจุบันตลอดไปและตลอดกาล